และคูณถึง200ไปขอถึง200ก็ได้อะ200ก็ยังดีแล้ว คูณ100ไว้ดิแล้วคูณ100เข้าไปดิ
ไปปฏิบัติธรรมแถวเมืองปากา มีผู้หญิงสวยงามเอาทองคำมาหลอกล่อ มาบอกให้สึกผีหญิงคนมายืนรอหลวงปู่คำพันท่านขอสึกไม่ได้หรอกสีกา
นะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมต้นไม้แห่งโชคลาภนะครับผม
Okay.
และนี้เรามาจุดที่ 1,000 บาทนะครับผมเลยเราไปดูการจ่ายกันนิดนึงตารางการจ่ายเกิดข้อผิดพลาดนะครับผมก็เอาไว้เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมมาเล่นเกมนี้อีกรอบนึงเดี๋ยวให้ดูตารางการจ่ายนะครับผมเอาเป็นว่า วันนี้มาดูผมเล่นก่อนแล้วกันนะครับผมวันนี้มาทุนที่ 1,000 บาทนะครับผมส่วนใครที่อยากจะเล่นนะครับผมก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมส่วนใครที่อยากมาเริ่มสนุกกันนะครับผม มา อันดับแรกเลยผมขอเริ่ม bet ที่เบาๆก่อนเนาะ40นะครับผม ดอกนี้ง่ายๆครับผม ไป โอเค ไม่โผล่ว่ะ โอเคมาแล้ว60โอเค160อุ้ยเอาเรื่องอยู่นะอุ้ยแล้วจะ30แล้ววายมาโอเค410แล้วเหมือนจะได้ทองคำไหมทองคำมาอุ้ย1,200แล้ววายมา นึกว่าจะได้วายต่อแล้วรับไปเต็มๆอยู่ที่นะครับผมอยู่ที่ 1,860นะครับผมโอ้โห ดอกนี้เอาเรื่องอยู่นะครับผม ขออนุญาตเพิ่มเบ็ดเลยละกัน นะครับผม ไป เกมต้นไม้นี้มีซื้อ feature ด้วยนะครับผมมีซื้อ feature ด้วยนะครับผมถ้าไม่เข้า feature เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการซื้อให้ดูนะครับผมแล้วรับไปเต็มๆอยู่ที่ 1,600 โอเค500โอเคมาอยู่ดอกนี้ รับไปเต็มๆอยู่ที่ 2,400 นะครับผม มาเราไปกันต่อครับผมอย่าหยุดกันแค่นี้ อย่าหยุดกันแค่นี้ มาหน่อย ไม่มาเลยวะทุกคน10 ทีไปเทโบจัดไป ไหลไปไหลไป ไหลไปไหลไปเรื่อยๆ150โอเค ไหลไปเรื่อยๆโอเค40โอเค400แล้วไม่ไหลว่ะไปต่อไปต่อครับผม อย่าแผ่ว300แล้วอย่าแผ่วไหลไปอีก4,000อย่าแผ่ว ขออนุญาตซื้อฟีเจอร์เลยนะผมแหมมันไม่เข้าให้ผมสักทีเอาแล้วเหมือนจะมาไหมแล้วเหมือนมา
Okay.
ได้เข้าฟีเจอร์นะผมก็ถ้าได้อั่งเปาสีแดงนะผมก็จะเป็นอั่งเปาสีแดง3อันก็จะเป็นอั่งเปาทองนะผมส่วนอั่งเปาทองจะเพิ่มโบนัสทุกครั้งนะผมมา และ ทุกครั้งที่ได้คูณหรืออั่งเปานะครับผมจะเพิ่มหัวใจเพิ่มนะครับผม และ อั่งเปาทองมาอั่งเปาทองมาเพิ่มโบนัสไปดีเพิ่มโบนัสไปดี อั่งเปาแดงมาเอาเพิ่มโบนัสกันไปอีก ดอกนี้คือต้องเอาหน่อยไม่มาวะ เหลือดอกสุดท้าย โอ้โหเหลือดอกสุดท้ายครับผมมา หน่อยเถอะดอกสุดท้าย มาหน่อยเว้ย ต้องอย่างนี้สิ ขาดอั่งเปาเดียวอังเดียวนะครับผมถึงจะได้อั่งเปาสีทองนะ ขอคูณ300ขึ้นถือว่าคุ้มมา และอั่งเปาทองมาแล้วครับผม ไหลๆกันไปไหลๆกันไป อุ้ยสวยสวยคุณสามมาด้วยอั่งเปาแดงมาด้วย เอาเรื่อง บอกเลย ฟีเจอร์นี้หมดพอเลยครับผมมีเลิกมีเลิกบอกเลยมีเลิก คูณยับยับคูณยับยับ ไหลไปก่อนไหลไปก่อนไม่ต้องรีบขาดอั่งเปาแดงอันเดียวไม่ต้องรีบ เฮียยังไหวเฮียยังไหวอยู่ ไม่มาว่ะดอกสุดท้ายว่ะ ดอกสุดท้ายแล้วว่ะวัยรุ่น ยังไงยังไงดอกนี้มาไหมวัยรุ่นยังไง ไม่มาว่ะโอ้ จะคูณถึงเท่าไหร่วะเนี่ย และคูณถึง200ไปขอถึง200ก็ได้อะ200ก็ยังดีแล้ว คูณ100ไว้ดิแล้วคูณ100เข้าไปดิ 21,000เอาเป็นว่าพอแค่นี้เลยดีกว่านะผมโอ้โห รับไปเต็มๆอยู่ที่30,000กำไรจัดเลย นะผมใครที่เคยอยากมาร่วมสนุกแล้วครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับใครที่ให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับผมก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างกันเช่นกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม See you goodbye ครับ